แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่รอใบแนวทางของมิสเตอร์บอลหนุ่มสุพรรณก็มาแล้วนะคะ แต่เราจะมาเริ่มกันที่ของน้องแต้วกันก่อนค่ะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ น้องแต้วก็ให้มาแล้วชุดสามตัวก็จะมีเลข ห้า เก้า หก ค่ะ ส่วนเลขชุดสองตัวก็จะมีเลข เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้า หก ค่ะ สำหรับใครที่ถามว่างวดที่แล้วเลขของน้องแต้วเข้าไหมเอ่องวดที่แล้วก็หลุดไปนะคะ หลุดก็คือหลุดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาตามต่องวดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณใบแนวทางจากน้องแต้วด้วยนะคะ เราจะไปกันต่อที่ใบแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลนะคะ งวดนี้ก็เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ งวดที่แล้วมิสเตอร์บอลให้เจ็ดมานะคะ ก็หลุดไปค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ มิสเตอร์บอลงวดหนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะคะ ให้เลขชุดมาสามตัวก็จะมีเลข แปด ห้า สาม เก้า ห้า สาม ศูนย์ ห้า สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ค่ะ เลขชุดสามตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงเน้นๆให้นะคะ ก็คือ แปด ห้า สาม กับ แปด ศูนย์ สาม ค่ะ และตัวเด่นตัววิ่งตัวเน้นงวดนี้ก็เด่นที่สามนะคะ วิ่งสามค่ะท่านผู้ชม เราจะมาดูเลขชุดสองตัวที่แอสมิสเตอร์บอลจับให้นะคะ ก็จะมี เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ ห้า ค่ะ และเลขชุดสองตัวที่มิสเตอร์บอลขีดเส้นใต้สีแดงให้งวดนี้ก็คือหมายเลข ห้า สาม กับ ศูนย์ สาม นะคะ เน้น ห้า สาม กับ ศูนย์ สาม ค่ะ ส่วนเลขชุดที่เขาไม่ได้เน้นให้หรือขีดเส้นสีแดงให้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มานะคะ ยังไงก็ติดไว้ทุกตัวนะคะ กันพลาดค่ะ ที่มาของเลขงวดนี้นะคะ มิสเตอร์บอลก็บอกว่าได้มาจากเสียงตุ๊กแกร้องนะคะ ตุ๊กแกร้องบอกหวยนะคะ ก็ว่างั้นนะคะ ใครชอบนะคะ ก็จัดหรือว่าเลือกเอาตัวที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ใช้สติในการเล่นด้วยค่ะ เราจะไปต่อแล้วก็ปิดท้ายกันที่ใบแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะคะ เราย้อนกลับไปดูของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ เขาให้เด่นหกกับเด่นเจ็ดมานะคะ ก็เข้าวิ่งหกรูดหกนะคะ หกมาบนค่ะ สาม หก นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะคะ งวดนี้แอดหนุ่มสุพรรณให้เลขเด่นมาที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ เด่นหนึ่งกับเด่นสองค่ะ สองตัวนะคะ สองตัวเจาะก็จะให้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้าค่ะ ส่วนเลขชุดสามตัวก็จะให้มาที่ ศูนย์ สอง เก้า นะคะ ชุดเดียวเน้นๆเลยค่ะ ศูนย์ สอง เก้า ค่ะ ท่านผู้ชมมีเลขที่ชอบหรือว่าชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะ ในใบแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณเม้นบอกได้ค่ะ งวดนี้เขาเน้นหนึ่งกับสองนะคะ ใครชอบก็จับคู่ได้เลยนะคะ เอาตัวเด่นไปจับใส่ใบแนวทางของมิสเตอร์บอลหรือว่าของคนอื่นก็ได้นะคะ เออ แล้วแอดก็มีอีกใบแนวทางหนึ่งนะคะ ปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายจริงๆค่ะ เพราะว่ามันว่าจะไม่ลงแล้วแต่มันก็เอ๊ะยังไงเผื่อมานะคะ ก็เป็นเลขของเอ่อกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่สามสิบสามนะคะ ที่จัดขึ้นที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็อยากจะให้เราติดไว้ติดไว้สักหน่อยนะคะ เผื่อมาจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ อย่างงวดที่แล้วเป็นเลขฟุตบอลยูโรนะคะ สองหนึ่ง ก็ยังเอามาออกได้นะคะ อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เรามาส่องเลขเด็ดงวดนี้กันดูนะคะ เลขที่ฮือฮาแล้วก็หลายๆช่องหลายๆสื่อไปนำเสนอก็คือหมายเลขเรือที่นักกีฬาทีมชาติไทยนั่งในพิธีเปิดงานที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ ตัวเลขมันเด่นชัดมากค่ะ ใช้เรือหมายเลขที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็คือหมายเลขเจ็ดหกนะคะ เจ็ดหก เรากลับหัวเป็นเจ็ดเก้าก็ได้นะคะ หรือใครเห็นเป็นหนึ่งหกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ